สวัสดีท่านนายแพทย์สสจและผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมนายแพทย์กัมพล พัฒนสมบัติสกุล อายุรแพทย์โรคไตโรงพยาบาลระนอง มีความรู้สึกมีเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับ มากล่าวเปิดงานเกี่ยวกับการบำบัดทดแทนไตโดยวิธีล้างไตทางช่องท้อง ในโรงพยาบาลระนอง ซึ่งมีความท้าทายและ เป็นโอกาสในการขยายบริการ การล้างไตทางช่องท้องตามนโยบาย PD First ของสปสช.เรารู้อยู่แล้วว่าโรคไตเรื้อรังเนี่ยเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศไทย โดยมีผู้ป่วยไตวายระยะสุดท้ายเข้ารับการรักษาบำบัดทดแทนไต โดยการล้างไตทางช่องท้องอยู่ทุกวัน หลายครอบครัวกำลังเผชิญกับความทุกข์ทรมานทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจรวมถึงภาระค่าใช้จ่ายมหาศาล ซึ่งปัจจุบันภาวะไตวายเรื้อรังในปี 2565 พบว่า ผู้ป่วยเบาหวานและความดัน 1 ใน 25 คนเนี่ยกลายเป็นผู้ป่วยไตวายเรื้อรังรายใหม่ โดยพบว่าระยะที่ 3 ระยะที่ 4 เนี่ย เฉลี่ยประมาณ 400,000 กว่าราย และเข้าสู่ระยะที่ 5 เนี่ยประมาณ 60,000 กว่าราย เพราะนั้นการล้างไตทางช่องท้องจึงถือเป็นทางเลือกที่มีศักยภาพสูงและสำคัญในประเทศไทย และเข้ากับบริบทของประเทศไทยรวมถึงนโยบาย PD First ของสปสช.โดยมีข้อดีหลายประการ เช่น ความคุ้มค่าเนื่องจากการล้างไตทางช่องท้อง จะมีค่าใช้จ่าย ถูกกว่าการฟอกเลือดโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแฝง เช่น พวกการเดินทาง ค่าน้ำมัน ค่ารถ หรือค่าจ้างผู้พารับส่ง 2 คือความสะดวกสบาย ผู้ป่วยเนี่ยสามารถทำเองที่บ้าน ไม่ต้องมาโรงพยาบาลบ่อย 2-3 ครั้งต่ออาทิตย์ สามารถมาประมาณเดือนถึง2 เดือนครั้งได้ แล้วก็เหมาะ กับบริบทของประเทศไทย โดยเฉพาะผู้ป่วยที่อยู่ในที่ชนบทห่างไกลการเดินทาง และห่างไกลศูนย์ฟอกไต 4. คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยสามารถทำงานได้เรียนได้ใกล้เคียงคนปกติ ไม่ต้องลามาเพื่อฟอกไต ถึงแม้ว่าจะมีข้อได้เปรียบหลายอย่าง แต่การเข้าถึงบริการของคนไทยยังมีข้อจำกัดอยู่หลายปัจจัย เช่น ความรู้ความเข้าใจของผู้ป่วยและผู้ให้บริการ โครงสร้างพื้นฐานในการสนับสนุน แล้วก็นโยบายที่การกระจายตัวยังไม่ทั่วถึง ทั้งนี้เรามุ่งหวังว่าการจัดงานในครั้งนี้จะช่วยผลักดันให้ PD เป็นทางเลือกหลักแทนการฟอกเลือดทางเส้นเลือดในผู้ป่วยที่มีความเหมาะสม เพื่อช่วยลดความเหลื่อมล้ำและลดภาระค่าใช้จ่าย ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยไตวายเรื้อรังของไทยให้ดีขึ้น และขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจ โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อร่วมขับเคลื่อนนโยบาย ระบบสุขภาพนี้นะผมขอยืนยันว่านโยบาย PD First จะช่วยขยายการรักษาให้ PD เนี่ยยั่งยืน ซึ่งเป็นความจำเป็นเร่งด่วน และที่สำคัญคือลดความเหลื่อมล้ำให้ผู้ป่วยเข้าถึงบริการกับผมขอกล่าวเปิดงานณบัดนี้ครับและก่อนที่เราจะเริ่ม ว่าผู้ป่วยคนไหนเนี่ยเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมในการล้างไตทางช่องท้อง เรามารู้โครงสร้างและหน้าที่ของไตพอสังเขปก่อน ก่อนอื่นเราก็มารู้โครงสร้างของไตก่อนครับไตเนี่ยมีสองข้างมีลักษณะคล้ายเม็ดถั่วมีขนาดประมาณ 10-12 เซนอยู่ ข้างหลังบริเวณบั้นเอวนะครับแล้วไตเนี่ยมีหน้าที่หลักๆอยู่ประมาณ5อย่างคือ การกำจัดของเสียนะครับการควบคุมปริมาณน้ำในร่างกาย การสร้างฮอร์โมนเพื่อคุมความดันนะครับและการสร้างฮอร์โมนเพื่อควบคุม ภาวะเม็ดเลือดแดงไม่ให้ซีดนะครับและก็การควบคุมเกี่ยวกับกระดูกนะครับเมื่อไตเราทำงานผิดปกตินะครับเราก็จะมีความรู้สึก ไม่สบายซึ่งเราเรียกว่าภาวะที่มีของเสียคั่งในร่างกายนะครับก็จะทำให้ผู้ป่วยรู้สึกไม่กระชุ่มกระชวยนะครับเบื่ออาหารไม่กระปรี้กระเปร่าคลื่นไส้อาเจียนครับแล้วก็เกิดซีดเหนื่อยง่ายเนื่องจาก การสร้างฮอร์โมนอิริโทรโพยตินเนี่ยลดน้อยลงมีอาการบวมนะครับบวมได้ตั้งแต่บวมบริเวณตา นะครับหรือบวมข้อเท้าหรือบวมทั้งตัว และ จนไปถึงอาการทำให้เกิดมีอาการหอบเหนื่อยน้ำท่วมปอดนะครับ แล้วก็ มีปัสสาวะลดน้อยลงนะครับแล้วก็ การรับรู้เกี่ยวกับรสอาหารเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับยิ่งเมื่อการทำงานของไตลดน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงกว่า 90% เนี่ยผู้ป่วยก็จะเข้าสู่ภาวะไตวายเรื้อรังนะซึ่งจะต้อง ได้รับการบำบัดทดแทนไตนะครับแล้วก็สาเหตุที่ทำให้เกิดไตวายเรื้อรังในเมืองไทยหรือทั่วโลกนะครับอันดับหนึ่งก็คือเบาหวานซึ่งเราพบว่า เบาหวานประมาณ 70-80% เนี่ยเป็นสาเหตุทำให้เกิดไตวายเรื้อรังนะครับรองลงมาก็เป็นความดันนะครับแล้วก็โรคติดเชื้อทางระบบทางเดินปัสสาวะนะครับเป็นนิ่วหรือว่ามีการอักเสบหรือสาเหตุอื่นๆที่พบได้ประปรายเช่น โรคกรรมพันธุ์เช่นถุงน้ำในไตนะครับ หรือ โรคแพ้ภูมิตัวเองที่เราเรียกว่าโรคพุ่มพวงนะครับ หลังจากเรารู้หน้าที่คร่าวๆนะครับแล้วก็สาเหตุนะครับแล้วเราก็มาดูว่าการล้างไตเนี่ยมันมีกี่แบบนะครับการล้างไตทั่วไปก็มี2แบบคือการล้างไตทางหลอดเลือดกับการล้างไตทางช่องท้องนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเน้นเรื่องการล้างไตทางช่องท้องนะครับ การล้างไตทางช่องท้องเนี่ยคืออะไร การล้างไตทางช่องท้องก็คือการใช้ผนังหน้าท้องในการแลกเปลี่ยน ของเสียนะครับ โดยการที่เราจะต้องใส่สายหน้าท้องนะครับ แล้วก็ใส่น้ำยาเข้าออก วันหนึ่งประมาณ4รอบเพื่อ กำจัดของเสีย แล้วก็การคัดเลือกผู้ป่วยนะครับ เมื่อไหร่ผู้ป่วยจะต้องมาล้างไตทางช่องท้องนะครับ หรือว่า ล้างไตทางหลอดเลือดนะครับ ก็คือผู้ป่วยที่มีการทำงานของไตเนี่ยเข้าสู่ระยะที่ 5 คือการทำงานของไตเนี่ยน้อยกว่า 15% แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเริ่มทำการล้างไตทางช่องท้องก็ ผู้ป่วยเนี่ยจะต้องมีการทำงานของไตเนี่ยอยู่ช่วงประมาณ 6-7% นะครับ ร่วมกับมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วย เช่นมีอาการของภาวะน้ำท่วมปอดนะครับ มีภาวะ ของเสียข้าง เช่นผู้ป่วยคลื่นไส้อาเจียนกินไม่ได้นะครับ หรือร่วมกับมีภาวะ ขาดสารอาหารนะครับ ซึ่งอาการพวกนี้เป็นอาการที่บ่งบอกว่าไตเราเนี่ยมันทำงานไม่ไหวแล้ว จะต้องได้รับการบำบัดทดแทนไตนะครับ แล้วผู้ป่วย ไม่ใช่ผู้ป่วยทุกคนเนี่ยที่จะสามารถทำการล้างไตทางช่องท้องได้นะครับ โดยผู้ป่วยที่มีความเหมาะสมที่จะรับการล้างไตทางช่องท้อง ก็คือผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องหลอดเลือดหัวใจนะครับ การทำงานของหัวใจไม่ดีนะครับ ซึ่ง ถ้าเราไปฟอกเลือดเนี่ยมันก็จะทำให้ มีปัญหาเรื่องความดันตก หัวใจเต้นผิดจังหวะ ซึ่งการล้างไตทางช่องท้องเนี่ยมันจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ย เกิดภาวะเหล่านี้น้อยลงนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ หรืออันที่สองคือผู้ป่วย ที่เป็นพวกเบาหวานนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องหลอดเลือด ซึ่ง บางคนเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะไปทำเส้นฟอกไตได้นะครับ ก็จะเหมาะสำหรับการทำหน้าท้องมากกว่านะครับ หรือว่าผู้ป่วยเด็กนะครับ หรือว่าที่เราเจอในระนองมากที่สุดคือเรื่องผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องการเดินทางนะครับ ก็จะเหมาะสมสำหรับการทำหน้าท้องมากกว่าการฟอกเลือดนะครับ แล้วก็ผู้ป่วย กลุ่มนี้จะเป็นผู้ป่วยกลุ่มที่เหมาะสมในการทำ วิธีการล้างไตทางช่องท้อง แล้วก็มีผู้ป่วยบางกลุ่มที่ไม่เหมาะสมสำหรับการล้างไตทางช่องท้องก็มี เช่นผู้ป่วยที่เคยผ่าตัดช่องท้องนะครับ พวกนี้จะมีพังผืดทำให้ไม่สามารถวางสายได้นะครับ หรือว่าผู้ป่วยที่มีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในช่องท้อง เช่นผู้ป่วยที่เคยผ่าตัดต่อหลอดเลือด หรือผู้ป่วยที่ใส่ เจาะกระเพาะอาหารนะครับ หรือผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งลำไส้ที่ต้อง ยกผนังหน้าท้องมาด้านนอก หรือว่าผู้ป่วยที่เป็นนิ่ว แล้วมี มีไส้เลื่อนนะครับพวกนี้เวลาเราใส่น้ำเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำเนี่ย ดันพวกลำไส้หรือว่าน้ำเนี่ยไหลมาอยู่ บริเวณไส้เลื่อนซึ่งผู้ป่วยกลุ่มนี้อาจจะต้องได้รับการแก้ไขก่อนคือไปผ่าตัดไส้เลื่อนให้เรียบร้อยแล้วก็ หลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ยก็สามารถกลับมาทำหน้าท้องได้นะครับหลังจากเราประเมินผู้ป่วยที่ เหมาะสมและที่จะเข้าสู่การล้างไตทางช่องท้องนะครับเราก็ต้องดูทางด้าน ไปถึงครอบครัวด้วยนะครับเพราะว่าโรค ไตเรื้อรังเนี่ยเป็นโรคที่มันเป็นการรักษาระยะยาวนะครับคือมันไม่ใช่กระทบเฉพาะผู้ป่วยคนเดียวมันต้องกระทบอาจจะกระทบไปถึงญาติทั้งลูกทั้งหลานทั้งคนดูแลนะครับเพราะนั้น เวลาเราจะ เริ่มเนี่ยเราจะต้องนัดครอบครัวมาพูดคุยทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ดูแล โดยลง เราจะต้องลงไปถึงบ้านคนไข้เพื่อไปแนะนำ การจัดสถานที่ปลอดเชื้อนะครับการเตรียมสถานที่ที่จะทำการล้างไตทางช่องท้องซึ่งพวกนี้มันเกี่ยวพันไปหมดนะในการที่เราจะทำการล้างไตทางช่องท้องนี้ให้ได้สำเร็จได้ผลดีนะครับจะต้องได้รับความร่วมมือ หลายฝ่ายนะครับ รวมทั้งเราอาจจะแนะนำช่องทางเสริมที่อาจจะช่วยในคนไข้ที่มีปัญหาภาระเรื่องค่าใช้จ่ายอาจจะมีกองทุนหรืออาจจะมีช่องทางให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถเข้าถึง กองทุนพวกนี้ได้นะครับเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระนะครับ และการประเมินเนี่ยเราต้องประเมินตั้งแต่สุขภาพร่างกายจิตใจเศรษฐฐานะและสังคมนะ ควบคู่กันไป นะเพื่อหวังผลในการ ล้างไตออกมาเนี่ยให้ได้ ผลดีนะระยะยาวเพราะว่าการล้างไตเนี่ยมันจะต้องล้างไปตลอดชีวิตนะ หรือจนกว่าคนไข้จะได้เปลี่ยนไต และเนี่ยคือเกร็ดความรู้ต่างๆนะครับในคนไข้ไตที่จะ ตั้งแต่เริ่มกระบวนการจนถึง การล้างไตทางช่องท้องนะครับแล้วผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการบรรยายในครั้งนี้จะเป็นตัวกระตุ้นนะครับให้ ทางโรงพยาบาลระนองนะตื่นตัวแล้วก็ ให้คนไข้เนี่ยได้เข้าถึงการบริการในการล้างไตทางช่องท้องมากขึ้น